สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 24 กันยายน กลับมาเจอตัวทีเด็ดติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุด จัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี วันนี้นำมาฝาก 2 คู่ เป็นตัวระดับความมั่นใจ 10 ดาว คู่แรกครับเป็นการพบกันระหว่างสกอตแลนด์กับไอร์แลนด์ คู่ที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างสเปนกับสวิตเซอร์แลนด์ ก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเช่นเคย และก็ขอฝากทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง เรามาลุยกันเลยครับ คู่แรกนะ เช็คข้อมูลส่องพูลดูแฮนดิแคปสกอตแลนด์กับไอร์แลนด์ ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีก แข่งขันกันตอน 1:45 สนนราคาให้สกอตแลนด์เป็นต่อที่ครึ่งลูก-10ต้องบอกเลยนะครับว่าสกอตแลนด์กับไอร์แลนด์เป็นทีมระดับเดียวกัน เป็นทีมที่มีชั้นบอลชั้นทีมชั้นนักเตะพอๆกันโดยเฉพาะในยุคนี้ มีความก้ำกึ่ง แต่ถ้าขยับไปยุคก่อนหน้านี้ บอกเลยว่าไอร์แลนด์ดูดีกว่าสกอตแลนด์ ไอร์แลนด์นี่มีรายการอะไรเนี่ยก็มักจะทะลุในรอบลึกๆกว่าสกอตแลนด์ แต่อย่างว่าล่ะครับบอลมันอยู่ในระดับเกรด B บวก B ลบ ความขึ้นขึ้นลงลงความไม่แน่นอนมันก็มีสูง มาดูสถานการณ์ในกลุ่มกันดีกว่า สถานการณ์ในกลุ่มนี้นะ ปัจจุบันสกอตแลนด์เป็นทีมนำมีอยู่ 9 คะแนน จากผลงานชนะ 3 แพ้ 1 ดูดีเลยนะ ดูดีดูดี แต่เกมเดียวที่สกอตแลนด์แพ้คือการออกไปแพ้ไอร์แลนด์คู่แข่งเกมนี้แหละ และแพ้ขาดถึง 3-0 ก็เรียกว่ายับเยินอะยับเยินกลับออกมา เกมนี้สกอตแลนด์จะได้ลงเล่นในบ้านเจอกับไอร์แลนด์อีกครั้ง จะสามารถทวงแค้นคืนได้หรือเปล่า อันนี้ก็น่าสนใจ แต่โดยรวมๆแล้ววันนี้ครับใน 5 เกมหลังสุดจากทุกรายการสกอตแลนด์ชนะ 3 แพ้ 2 ถือว่าโอเคดูดีใช้ได้ และโดยส่วนตัวชอบสกอตแลนด์ในช่วงครึ่งหลังที่เล่นกับยูเครน ที่มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงไปทดแทนกันแล้วมันลงตัวมากๆ เกมรับเกมรุกแดนกลางมัน work เลย ถ้ากุนซือของสกอตแลนด์ยังเน้นที่จะใช้ทัพชุดนั้นลงเล่นนะ สกอตแลนด์ชุดนี้น่ากลัวน่ากลัวจริงๆ ในภาพรวมของมุมมองการทำกำไรก็ทำกำไรได้ 3 เกมขาดทุนไป 2 เกมก็ถือว่าใช้ได้ โอเคอยู่ ส่วนทางไอร์แลนด์เนี่ยเป็นทีมอันดับที่3ของกลุ่มนะครับมีอยู่4คะแนนจากผลงานลงเล่นในรายการนี้นะ4เกม ชนะ1เสมอ1แพ้2ภาพรวมของ5เกมหลังสุดของไอร์แลนด์ก็คือชนะ2เสมอ1แพ้2ก็กลางๆในแง่การลงทุนก็ กำไรได้2เกมขาดทุน3เกม ถ้าเปรียบเทียบกันในมุมนี้นะ ในผลงาน5เกมหลังสุดและก็ในรายการนี้ สกอตแลนด์ดูดีกว่า แต่พอมาดูสถิติการเจอกัน ไอร์แลนด์ดูดีกว่า5ครั้งหลังสุดไอร์แลนด์ชนะ3เสมอ1แพ้1แต่ก็อย่างที่บอกครับว่า สถิติการเจอกันตรงนี้ มันมีความอ้างอิงของสถิติเก่าๆด้วย นะในช่วงไอร์แลนด์ยุคก่อนสกอตแลนด์ยุคก่อน หรือแม้กระทั่งเกมล่าสุดที่เจอกันมาที่เป็นสกอตแลนด์ออกไปแพ้ไอร์แลนด์เนี่ย ถามว่าไอ้นักเตะชุดเนี้ยมันเล่นเกมนี้ไหมมันเล่นกันทั้งคู่เลยมันอยู่ในเกมชุดนี้เลย เพียงแต่ที่ผมบอกแล้วว่าผมชอบสกอตแลนด์ ในเกมล่าสุดที่เล่นกับยูเคในช่วงครึ่งหลังนะที่มีการเปลี่ยนตัวลงไปแล้วอะ ถ้าใช้ชุดนั้นลงเล่นผมเชื่อว่าสถิตินี้ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเกมนี้ได้เป็นสกอตแลนด์เอาได้ ถ้าใช้ชุดนั้นนะ แต่เช็คดูแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นชุดนั้น มาดูพูลแฮนดิแคปครับ ตัวราคาพูล วันนี้เจ้าก็คงยืนยัน เชื่อใจทางฝั่งสกอตแลนด์มากกว่ามีการปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านชนะ4ราย ในขณะที่โอกาสเสมอมีการปรับเพิ่มขึ้น4รายเป็นเสียงส่วนใหญ่นะผมพูดถึงเสียงส่วนใหญ่เลยนะ แล้วก็ช่องทีมเยือนไอร์แลนด์ก็มีเสียงส่วนใหญ่4รายปรับราคาเพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่าตัวราคาพูเจ้าบ้านชนะเสมอทีมเยือนชนะ ช่องเจ้าบ้านชนะเจ้าเชื่อใจมากที่สุดไม่โกงโอกาสเสมอไม่โกงโอกาสทีมเยือน แฮนดิแคปในราคาครึ่งลูกนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นราคาที่แพงนะ ย้ำว่าเป็นราคาที่แพงแล้วมันเป็นครึ่งลูกลง5ถามว่าทำไมถึงบอกว่าแพง เพราะจริงๆแล้วสกอตแลนด์กับไอร์แลนด์ยังเป็นทีมระดับเดียวกันนะยังย้ำคำเดิมเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยมันเป็นทีมระดับเดียวกัน แต่อยู่ที่ว่าฟอร์มการเล่นตอนนี้ ใครจะมีพัฒนาการไปได้ดีกว่ากัน ในราคาครึ่งลูกนี้อย่างไรก็ตาม แม้จะเป็นราคาครึ่งลูกลง5และเจ้าก็จ่ายราคาเริ่มต้นมีน้ำล้นอยู่พอสมควรแต่ เจ้าเสียงส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะปรับราคาลดลง4รายอย่างที่ท่านเห็น ชัดเจนลดลง4ราย ส่วนบอลรอง จากที่จ่ายอยู่ 1.7 ซึ่งจริงมันควรจะจ่าย 1.8 ถูกไหม แต่มันจ่ายแค่ 1.7 มันกำลังจะปรับเพิ่มขึ้น 4 ราย ปรับราคาเพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่าแฮนดิแคปนี้เจ้าก็เชื่อใจ บอลต่อสกอตแลนด์ว่าจะ กินราคาได้เหมือนกัน เพราะนั้นตัวพูเจ้าก็เชื่อเจ้าบ้านจะชนะ ตัวแฮนดิแคปเจ้าก็เชื่อว่าเจ้าบ้านจะกินได้ อยู่ในทิศทางเดียวกัน บวกกับ ข้อมูลเมื่อสักครู่ แม้จะไม่ถึงขั้นเอกฉันท์นะครับ เพราะว่าตัวสถิติในไอร์แลนด์ดีกว่า แต่ว่าภาพรวม 5 เกมหลังสุดกับการทำกำไรในสกอตแลนด์ดีกว่า แต่ตัวนี้ผมขอเติมฟอร์มการเล่นของสกอตแลนด์ อย่างที่บอกนะครับว่าชุด ที่ใช้ล่าสุดในช่วงครึ่งหลังกับยูเครนถ้า ชุดนั้นลงเต็ม max เหมือนเดิมผมคิดว่าเก็บกินไอร์แลนด์ได้ เพราะนั้น วางใส่ต่อสกอตแลนด์ครับ และกดไปเน้นๆที่ระดับความมั่นใจ 10 ดาวเลย เชื่อว่าสกอตแลนด์ดีพอที่จะทวงแค้นไอร์แลนด์คืนได้ สกอร์จะขาดไม่ขาดไม่สำคัญเพราะราคาคู่นี้แค่ครึ่งลูกละ5วัดกันเลยเสียเต็มก็ได้เต็มอยู่ต่อสกอตแลนด์ คู่ที่2ครับ เช็คข้อมูลส่องพูดูแฮนดิแคประหว่างสเปนกับสวิตเซอร์แลนด์ ศึกเดียวกันยูฟ่าเนชั่นลีกแข่งขันกันตอน 1:45 สนนราคาให้สเปนเป็นต่ออยู่ที่1ลูก ห้ามพลาดเหมือนกันครับเกมคู่นี้ตัว10ดาวเน้นๆ สเปนกับสวิตเซอร์แลนด์ถ้าพูดถึงเรื่องของชื่อชั้นทีมแน่นอนสเปนมันดูดีกว่าอยู่แล้ว ทั้งชื่อชั้นทีมชื่อชั้นลีกชื่อชั้นนักเตะ เป็นทีมมหาอำนาจแห่งเมืองลูกหนังอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามครับสเปนครับพูดถึงในรายการนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยอยู่ไม่น้อยนะ เหนื่อยอยู่ไม่น้อยเพราะใน4เกมเนี่ยพวกเขาชนะ2เสมอ2ไม่แพ้ใคร ก็มีเกมหืดจับออกลูกเสมอถึง2เกม แต่กันนั้นก็ดีครับด้วยความที่กลุ่มนี้มันมหาโหดครับ มีทั้งสเปนมีทั้งสวิสมีทั้ง โปรตุเกสมีทั้งเช็กคือมันหนักๆแข็งๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ตอนนี้ในส่วนของสเปนเนี่ยพวกเขามีอยู่8คะแนน ขึ้นเป็นทีมนำ นะ ส่วนทางสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย เป็นทีมบ๊วยของกลุ่มที่มีอยู่3คะแนนจากการเอาชนะโปรตุเกสได้ในเกมล่าสุด ก่อนหน้านั้นแพ้มาต่อเนื่อง สเปนเนี่ยก็คงเน้นเรื่องของการเข้ารอบนะครับส่วนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยผมเชื่อว่าเขาน่าจะเน้น ในส่วนของเรื่องของศักดิ์ศรี เรื่องประสบการณ์มากกว่าเพราะว่าโอกาสที่จะลุ้นเนี่ยดูแล้วยาก ภาพรวมของสเปนครับใน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะ 3 เสมอ 2 เยี่ยมอยู่แล้ว แล้วก็ในแง่มุมการทำกำไรก็ทำกำไรได้ 3 ครั้ง ขาดทุน 2 ครั้งก็ยอดเยี่ยม ในขณะที่สวิตเซอร์แลนด์ก็อย่างที่เห็นครับ 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ไม่ค่อยดีนัก ในแง่การทำกำไรก็ทำกำไรได้แค่เกมเดียว ที่เหลือขาดทุน 4 เกม เทียบตรงนี้สเปนดีกว่าเยอะนะ บวกลบกบหนี้กับความเป็นชื่อชั้นทีมด้วย ความลงเล่นในบ้านด้วย ข่มกันมากทีเดียว อย่างไรก็ตามครับในส่วนของสถิติการเจอกัน ก็ต้องบอกว่าถ้ามองในภาพ ผลการแข่งขันชนะ ก็เป็นสเปนดูดีกว่า ชนะ 2 ครั้งเสมอ 3 ครั้งนะ ในแง่มุมของผลการแข่งขันนะ แต่ถ้าเรามองในแง่มุมของการต่อรอง สวิตเซอร์แลนด์ดูดีกว่านะครับ เพราะว่า สเปนอย่างเกมเนี้ยต่อ 1 ลูกอ่ะ สเปนเคยชนะสวิตเซอร์แลนด์ 2 เกมเนี่ยก็แค่ 1-0 สวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่ได้เจ็บตัว แต่ที่เหลือเสมอ 3 ครั้ง ไม่ว่าจะต่อด้วยราคาใดสวิตกินราคาหมดเลย เพราะฉะนั้นในสถิติการเจอกันแล้วแต่จะมองครับ ถ้ามองในมุมการลงทุนสวิตเซอร์แลนด์ดีกว่า ถ้ามองในมุมของผลการแข่งขันล้วนๆสเปนดีกว่า ตามต่อครับ ดูพูลดูแฮนดิแคปของเกมคู่นี้กัน ในส่วนของราคาพูลช่องเจ้าบ้านชนะ ยังคงเป็น สเปนที่ดูดีกว่าอย่างชัดเจนเจ้าเชื่อใจ 4 รายปรับราคาลดลง ในขณะที่โอกาสเสมอ เจ้าเสียงข้างมาก 3 รายปรับราคาเพิ่มขึ้น ส่วนในช่องทีมของสวิตเซอร์แลนด์ ปรับราคาเพิ่มขึ้น 2 ปรับลดลง 2 ไม่ขยับราคา 1 ก็ดูแล้วเอาแบบที่แบบว่าเอกฉันท์ชัดๆที่สุดคือช่องสเปน นะ 4-1 เสียงเชื่อใจสเปน แฮนดิแคปในราคา 1 ลูก ก็มีการปรับราคาแฮนดิแคปนี้สเปนกินราคาได้อยู่ 4 ราย rate ประมาณ 1.8 กว่าๆ ก็ น่าจะพยายาม ขยับน้ำให้น้อยลงนะ จาก 1.85 1.86 1.83 หรือว่า 1.78 เจ้ายังพยายามจ่ายตังค์ให้น้อยลง แสดงว่าเชื่อว่าสเปนมีโอกาส กินราคา 1 ลูกนี้และอย่างชัดเจนมากกว่า จึงพยายาม หาช่องทางปรับลดลงเพื่อให้เจ็บตัวน้อยลง ในขณะที่บอลรองสวิตเซอร์แลนด์ก็พยายามปรับราคาเพิ่มขึ้น เพื่อล่อตาล่อใจนักลงทุนนะครับ ให้กำไรมากขึ้นอ่ะ 4 ราย เพราะนั้นตัวพูตัวแฮนดิแคปนี้ก็ยังยืนอยู่ที่ฝั่งสเปน บวกกับราคาขออภัยครับบวกกับข้อมูลเมื่อสักครู่ นะก็เป็นสเปนที่ดูดีกว่าในภาพรวม เพราะนั้น มั่นใจครับสเปนครับ ดีพอที่จะเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ได้ ขาดไม่ขาดไม่รู้อันนี้ดูกันในเกม ไปรอลุ้นเม็ด2ของแถมเพื่อกินเต็มแต่มั่นใจว่าชนะแน่นอนถ้าชนะแน่นอน ก็แค่เชียร์ฟรีกับกินเต็มถูกไหม 1-0 ก็ ไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรนะสกอร์นี้ต้องมีครับยืนพื้นนะ 1-0 ไปลุ้นเรื่องของเม็ดขาดกัน อยู่ต่อสเปนครับ เพราะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของวันนี้ครับ10ดาว2คู่ ก็เป็นไปตามนี้ครับอยู่สกอตแลนด์ อยู่สเปน เป็นทีเด็ดบอลติดดาวจากบอลโอเค สุดท้ายครับก็ขอให้เราโชคดีนะ มีเงินใช้ ร่ำรวยกันทุกคนแล้วก็กลับมาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ